สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้พาเบิ่งสวนออร์แกนิกครับปลูกโดยบ่ลงดินครับมาเบิ่งเป็นยังไงครับ
เอาแม่ผักไทยเพิ่น <laughs> นี่พวกนี้เป็นผักไทยเฮา
นี่ของสวนเพิ่น ยายหมุนเจ้าของสวนเพิ่นนี่ครับ เอาผักไทยนี่ก็
แม่ก็ลงน้ำเลยคือกัน
ลงน้ำเพื่อนบ่โอ้นี่นี่ครับนี่
เออเสือคือกัน สะระแหน่สะระแหน่ข้อยเอาไว้
อันนี้บ่ได้ลงดินนะครับนี่ทุกอย่างนี่
ลงน้ำคือกันแต่ว่าก็งามคือกัน
เป็นปลูกเป็นออร์แกนิกครับนี่นี่ หากมันลงสิครับนี่ นี่สิเลย บ่มีดินครับ ใช้น้ำ
เลยลองมึงกันหน้าว่าซั่นข้อยว่า
โอ้
เออว่าซั่นมันเฮ็ดแล้วแล้ว
แบบออร์แกนิกหน่อยเนาะ
เออแม่นมันคือดีแต่นอว่ะ
นี่ครับ มีผักอีตูมี
เลยเฮ็ดกันหน้าว่ามีเฮ็ดกันหน้าว่าซั่นว่า
ใบสะระแหน่นี่ครับโอ้หลายอย่าง
สะระแหน่ก็มี
สะระแหน่ใบกะเพรา พี่ครับ
กะเพราก็เอาลองเบิ่ง <laughs> ผักอีตูก็ลองเบิ่งผักแพรวมันเพียงไงแพงงาม
นี่ ผักแพรวผักแพรวก็มีครับนี่ผักแพรว แพรว
อันนี้ผักบุ้งนี่ก็ข้อยก็ไล่ดินคือกันเด้ข้อยก็เอาใส่แบบว่าเอานี่เอาน้ำใส่จั่งซี้นะ
อืม ปลูกแบบออร์แกนิกครับพี่น้องนี่นี่
เพราะว่าโอ้มันดีดี ลองเบิ่งกันน่าว่าซั่นว่า
โอ้
สะระแหน่เขามักสะระแหน่ไหมพ่อรถ
ต้องต้องเพาะกันมานี่นี่เจ้าของเพิ่นอธิบายเจ้าของไอ้
นี่ แม่นแม่นเราต้องเพาะ แม่นเราต้องเพาะ
เพาะจังสิบ่
แม่นเพาะบ่มันสิเพาะในโฟมต่างหากพี่ๆพี่ตัวนี้
อ๋อเพาะในโฟมต่างหากเดี๋ยวไปเบิ่งครับ
พี่พี่ก็เขาสิเพาะมาเอาเบิ่งตัวเพาะ ตัวพี่ก็มีคือกันตอนนั้นเขาลองเฮ็ดหอมเบิ่ง
เพิ่นว่าต้องเพาะในโฟมต่างหากว่าซั่นเพิ่นว่า
มันบ่ได้กินตัวนี้แฮงงามแท้วะ
นี่โอ้นี่เป็นซี่จีนครับนี่
เนี่ย เอ้สวย
พวกนี้เป็นผักผัก
นี่นี่ตัวนี้ที่เราเพาะเราสิเพาะจั่งซี้ซะก่อนแม่น
อ๋อนี่นี่นี่เพาะเพาะเป็นจังซี่ก่อน
เราเพาะแม่นเราเอาใส่แล้วมันออกเกิดมาเราก็มาอนุบาลมัน
นี่นี่ อืม
อนุบาลมันบัดเราก็จั่งเอาออกไปเลี้ยงเลี้ยงน้ำแล้วเราก็จั่งเอา
อืม
ไปขยายขยายออกจั่งซี้นะ
อืมสิเพาะไว้ให้ก่อนติ
แม่นเพาะไว้ซะก่อนเพาะมันแตกออกมาเราก็มาขึ้นยาก
ได้บ่
เออขึ้นช่ายขึ้นโอ๊ยนี่เป็น
นี่เพาะอนุบาลจังซี่นะครับนี่
สองอาทิตย์ล่ะ
พอแล้วก็ไป ใส่
ไปอนุบาลใส่น้ำปุ๋ย
อืมใส่น้ำปุ๋ยใส่หยังติหมักนี่นี่พอแน่นี่ก่อนครับ
อืมแม่น บัดเราจั่งไปอนุบาลออกไปออกไปโรงเรียนมันนะ เราใส่แล้ว
หลังจากพอแล้วก็มาใส่กล่องโฟมจังซี่เนาะแม่นบ่แล้วก็ไปลง
เราเอามาใส่ถ้วยมันก่อน
อืมใส่ถ้วยก่อนเนาะ
แม่นใส่ถ้วย
ใส่ถ้วยนิดหน่อยก่อนอืม
ใส่ถ้วยนี่เราก็สิเอาไปลงโฟมจั่งซี้นะไปอนุบาลออกโฟมออกโฟมขยายขยายออกไปเรื่อยจั่งซี้นะ
อืม อืม
แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งแต่ว่าเออเดือนหนึ่งก็บ่ได้รดน้ำได้ใส่น้ำเที่ยหนึ่ง
เออใส่น้ำทีเดียวโอ้ดีดีดี
<laughs> เราเพิ่มน้ำเที่ยเดียวนอกนั้นเราเพิ่มปุ๋ยปุ๋ยก็ได้ใส่เที่ยเดียวเดะ
อืม นี่ แม่น
กาบานนี้ฮอดสี่สิบห้ามื้อ
อืม
มันก็ได้ขายแหม แค่ว่าก็ว่ามันน้ำมันบกเราก็มาเติมมาเติมน้ำจั่งซี้นะแต่ว่ามันเดือนหนึ่งมันก็ได้เติมเที่ยเดียวเดะ
เติมน้ำติอืม
เออมันดีอยู่ ก็เลยว่าเอ้าข้อยลองเฮ็ดเบิ่งเบิ่งกันน่าว่าซั่นเอาใส่ไปเบิดซุแนว
ปลูกง่ายเนาะ เออดีดีดี นี่ไอเดียดีครับปลูกแบบ บ่ลงดินครับออร์แกนิกเพิ่นเอิ้นก็ออร์แกนิกเนาะ
เดี๋ยวจักหน่อยผักขึ้นฉ่ายเดี๋ยวมาถ่ายอีกรอบนึงผักขึ้นฉ่ายงามก่อน
นี่นี่ หอมเปรย์ก็มีโอ้มีหลายหอมเปรย์ นี่ครับหอมเปรย์ผักกระแยงพี่ครับ เพิ่นทดลองปลูกเรื่อยๆเพิ่นว่านี่
ทดลองปลูกไปเรื่อยๆผักขึ้นเดี๋ยวผักขึ้นฉ่ายอะอันสิถ่ายลง
ทั้งปีก็เป็นสลัดครับผมหลังจากเอ่ออนุบาลแล้วก็ใส่ บ่ลงโฟมกล่องใหญ่เนาะ
แม่นแม่นเราลงโฟม
นี่ครับ สลัดมีหลายพันธุ์ครับหลายชนิด ผักสลัดมีหลายชนิดครับนี่ผักสลัด พี่งามงามพี่น้อง
สี่มาอีเด้
อันนี้เป็นสลัดเบิดเลยครับมีหลายสายพันธุ์หลายชนิดครับ นี่ผักสลัดครับ งามงามพี่น้อง
งามแต่ว่ามันสิบ่งามจังซี่ก็เลยว่าเอาเอาซะนี่มาเฮ็ดกันน่าเฮ็ดไปเฮ็ดมา
งามคักพี่น้องเอ้ยพี่ ปลูกแบบออร์แกนิกครับ
คืองามไว้เถอะว่าซั่น งามไว้แล้วเอาฟ้าอันซะนี่ไปเอาโฟมมากันหน้าว่าซั่นมาเฮ็ดกันหน้าว่าซั่นว่า
โอ้ งามครับงามงาม สลัดมีหลายชนิดครับ
หมู่ไก่ไปว่าเอาคือดีแต่บัดว่าซั่น
หลายชนิดหลายสายพันธุ์ครับผักสลัดทั้งนั้นเลยครับนี่ นี่ครับทั้งผีก็มีครับนี่ โอ้ นี่ผมเพาะไม้ครับนี่มาใส่กล่องโฟม หากออกแล้วครับนี่ หากลงน้ำเลยครับหากลงในน้ำเลยนี่ครับกล่องโฟมโฟมผสมน้ำผมผสมปุ๋ย น้ำผสมปุ๋ยนี่ครับ โอ้ สวยงาม หลังคาเพิ่นเอาสแลมมุ้งครับ เอาสแลมมุ้งครับ ป้องกันแสงแดดไม่ให้แสงแดดแห้งเกินไปครับครับ นี่ครับ เพิ่นว่าเพิ่งทดลองมาท่านโอ้ ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับงามงามครับ กวางตุ้งก็งามงามครับผักกวางตุ้งนี่ครับ งามเหมือนกันครับ กวางตุ้ง นี่เป็นผักชีจีนครับ เพิ่นว่าลงได้ทุกอย่างว่าซั่นลองทดลอง ได้ทุกอย่าง เห็นผลทุกอย่างเลยเพิ่นว่าครับ โอ้งามงามงามแบบปลูกลงดินก็มีครับ ปลูกพื้นที่กับบริเวณรอบบ้านครับ ข้างทุ่งนาครับ
รอบบ้าน สิงานหนึ่งหั่นล่ะตั้งสิเฮ็ดออกมาหลายอยู่
ประมาณงานหนึ่งเพิ่นว่า นี่ครับเพิ่นปลูกหลายอย่างเลยครับ ผักกระแยงก็มีครับผักพื้นบ้านก็มีครับ บริเวณรอบๆครับ ข้างล่างก็เป็นต้นกล้วยเป็นหยังโอ้บริเวณเป็น ผักกระแยงเป็นแปลงก็มีข้างล่างก็มีครับผักกระแยง หลายอย่างรอบๆต้นสีดาก็มีครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆบ้านเพิ่นปลูก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย มื้อนี้มาชมสวนเป็นที่น่าพอใจเลยครับ เจ้าของหันมาจักหน่อยเนี่ย นี่นี่คนปลูก
เอา
ฝีมือครับฝีมือประสบความสำเร็จแล้วเพิ่นว่า
มีการมีการว่าเนี่ย
โอ้ มาแวะเบิ่งสวนเพิ่น
เดี๋ยวสิเฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อหา
งามครับงาม
หาบ้านเฮาอันนี้สลัดจังบ่ได้ยากเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่งเพิ่งเฮ็ดที่แรกกันบ่นี่
แม่นๆเพิ่นก็ลองเบิ่ง
อืมเฮาลองเบิ่งเพิ่นว่าอ๋อ
ลองเบิ่งสิว่ามันสิเป็นจั่งใดว่าซั่นเลยลองเบิ่ง
เฮาต้องลองเบิ่งโอ้ ได้ผลได้ผล
ลองเบิ่งกันนะหามันเฮ็ดได้อะก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ประสบความสำเร็จแล้วครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีเอาสวัสดี